ต้องให้เอง
เอาแหละเอาปลาแดกใหญ่นี้เฮ็ดหยัง
โซโซโซแทบลายจนลากหนีหมดเลยลูกขวดประแดก
น้องทิพย์โชว์ขวดปลาร้าหน่อยค่ะ คนสวย
โชว์หน่อย โชว์
ปลาร้าปลาร้าแม่อีพิมพ์ค่ะ ใครตำก็อร่อยเบ้
อืมใครตามก็อร่อยท่านไปหยิบจานบอกฮุง
ย
ไม่เอามามาหน่อย
เด้ให้น้อง อ้อมไปหยิบจานบอกฮุงอ้อมไปนี่ไปทางหลังน้องหยิบจานบอกฮุง
เออ ป้าพรีเซนเตอร์แม่แม่สู
เออกำใส่ กำบักฮุงใส่น้องตำบัดนี้
คุณน้อง คุณน้องโชว์ขวดปลาร้าหน่อยค่ะ เออ
ใส่หมดเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ <laughs> ใส่หมดเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่พอแล้วลูกเอาคนค่ะ
อะ เอา
คน
เห็นไหม
เอาเอา
อืม
มีมีแววเด้อ
อืม อืม ใครตำก็อร่อย
ทิป
ทำได้ได้หลายมา
ค่ะ ใครตำก็อร่อยค่ะลูก
ซูมกล่องไปแล้วก็ว่าวใครตำก็อร่อย
ไปเจ็บแจกจะจะลาไปออกไป
อืม
ทำไมจะทำตัวแม่อายุ
ค่ะ
น้ำทิพย์จะแสบตาบางพริกจะฟ้องใส่ตาหยับออกไปพี่ว่า
ทำไมทำไมทำไม
เอาเอาแว่นตาแว่นตาอยู่ใส่
อันนี้ออกไปเลย